หาเห็ดเผาะกันนะคะวันนี้ ค่ำแล้วนะคะ ถ้าหาก็ได้อยู่นะ แต่มาดู โอ้โห ต้องรอให้ฝนตกเท่านั้นแหละ ขอเดินกลับบ้านดีกว่านะคะ โอ้ย เดินไปเรื่อยๆ นะคะ อันนี้ทางลงไปนานะ ก็จะมีต้นไม้ใหญ่เยอะแยะนะคะ ต้นไม้ใหญ่ ฝนก็ไม่ตก ร้อนก็ร้อนนะคะ ว่าจะร้อนมากๆ เลย อันนี้ก็ทาง โอ้ย เดินก็อิดโรยนะ รู้สึกว่าอิดโรยมากๆ เลย ก็จะเป็นปลายนานะคะ ตรงนี้ ตรงปลายนา ก็จะมีคลองน้ำนะคะ แต่อันนั้นน่ะ ดินเขาไหลลงมาทับทับทับจนตันนะคะ ทับจนตัน ส่วนนี้ก็จะเป็นปลายนานะคะ อันนี้ไม้นะคะที่มาแช่ไว้เนาะ ถ้าไม่แช่ปลวกก็กินนะคะ ก็เลยมาแช่น้ำไว้นะ อันนั้นก็ปลายนานะคะ ส่วนตัวนี้ก็คือนานะคะ เนี่ยคลองนะคะ ถ้าขยันนี่ก็คือแบบ ถ้าคนขยันหน่อยนะคะ ปลูกของนี่ก็สบายเลย ยึบฟึบ โอ้ ขอนนะคะ ขอน เขาเรียกขอนเนี่ย ข้ามขอนนี่เคยเห็นไหม อ่ะ โชว์ โชว์เทคนิค ข้ามขอนนะคะ ชึบ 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 อะ ชึบ นะคะ กลับบ้านค่ะ อุ้ย ลืมเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะ เดี๋ยวไปเอาก่อน เก็บกองไว้อยู่นะคะ โอเค
มืดแล้ว 6 โมงแล้ว
ค่ะ ขอไปเก็บก่อน